สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights in the Underground อีกเช่นเคยผมนะ วันนี้เราจะมาลองคืนที่ 6 ครับผมนะ มาดูซิว่าผมจะผ่านได้ไหมนะสำหรับคืนที่ 6 ของ Five Nights at Sans ครับผมนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่า หลังจากผ่านคืนที่ 6 แล้วก็มาลองดู จากการเล่นคืนที่ 5 ผมว่าไม่น่าเหนือบ่ากว่าแรง ถ้าใช้ step ที่เคยทำมาคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา อย่าเผลออย่าพลั้งพลาด คิดว่าก็ไม่น่าจะโหแค่แม่งมาอย่างไวเลยเว้ย คาร่าที่มาอย่างไวต้องระวัง โอเค คืนที่ 6ครับผมนะ ต้องดูก็ step ผมเหมือนเดิมอ่ะดูไฟฉายซ้ายขวาแล้วก็ ดูคาร่า มาอย่างไว ใส่กำลังเดินมาอย่างรัว ต้องระวัง พลังงานผมว่าเรามีมากพอ ไม่ต้องกลัวมาก โอเค อันใดมา ปึ้งเปิด โอเค แซนก็ฟังเสียง คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร หลักๆเลย โอ้ยคาร่ามาอีกรอบแล้วอย่างไว เคล เมื่อกี้เกือบลนปิดไม่ทัน เรียบร้อย แล้วมันก็จะมาอีกรอบแล้วผมนะ คาร่าคือมาไวมากระวัง แซนมาแล้วปิด เตือดอย่าลืมว่าต้องคอยฟังเสียงแซนด้วยผมนะเตือดโอ้แม่งมารัวมากจริงคืนที่6โอเคมันไปแล้ว เปิด คาร่าไม่ไปไว้ก่อน โอเคคาร่าไปแล้วเปิดดูแอดเรียวไม่มีโอเคเปิดดูคาร่าสวย พาไพรัสกับแอดเรียวไม่โผล่มา สองตัวนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน เอ้ยปิดก่อน คาร่ามาอย่างรู้ว่าผมนะอันไดก็ได้แต่แอดเรียวกับพาไพรัสไม่ค่อยโผล่เลย โอ้อันไดมาโอ้ชิต เปิดดูคาร่าเปิด แอดเรียวไปยังไม่แน่ใจ ระวัง โอเคไปแล้ว คาร่ามาแล้วปิด คือฝั่งซ้ายจะมารัวมากผมนะผมแทบต้องปิดประตูทุกครั้งอ่ะเมื่อกี้แซนก็มา เคลมาอย่างรัว โอเคคาร่าไปแล้วเปิด แซนมา แซนไปแล้วเปิดโอ้แอดเรียวมาปิดต่อ โห พลังงานจะพอหรือเปล่าโอ้เชียด มาสองฝั่งครับผมนะ โอเค คาร่าก็มา เรียบร้อย เปิด แอดเรียวไม่โผล่แซนยังไม่มาคาร่าปิดโอเค นี่เพิ่งจะตีหนึ่งเองเหรอวะ รู้สึกว่ารับมือรัวมากเชียด แซนกำลังเดิน คาร่ากำลังดูประตู นี่คือการโดนที่เดือดมากผมนะระวังเมตาตอนแม่งมาอย่างรวยนะอย่านะ เคล รัวจริงนะ โอเค แอดเลี้ยว no ดูคาร่าจะมาอีกรอบไปอย่างไว เนี่ย step ผมนี่ใช้ได้เลยผมเนี่ย แอดเลี้ยวปิด คาร่าจะมาอีกไหม คาร่ามาบ่อยมาตัวดูอีกทีเรียบร้อยมาเยอะเห็นไหมเคี้ยวโคตรไวอ่ะ แอดเลียวอ่ะแอดเลียวไปยัง แอดเลียวไปแล้วต้องเปิด คาร่าไปแล้วเปิดโอเค แลนมาปิดอีกโอ้ shit Holy shit พลังงานจะพอหรือเปล่าเนี่ยประเด็นมาเนี่ย ใส่ไปแล้วเปิด ดูมันรัวมาก ไปแล้วเปิด กลับมาเปิดแอดเลียวไม่มาคาร่า ไม่เป็นไรพลังงาน 60% กำลังจะตี 3ก็โอเค คาร่าไม่มาเปิดประตูไว้ก่อน เปิดดูคาร่ามาแล้วปิดประตูอีกโอ้โหมาแฮม คาร่าคือมารัวทั้งคืนนะผมเนี่ยผมต้องเสียพลังงานไปการปิดประตูซ้ายแทบทั้งคืนเลย ทำอะไรไม่ได้ด้วย โอ้ shit โอเค ไม่เป็นไรตรงฝั่งซ้ายคือมารัวจริงๆปิดทั้งฝั่งซ้ายไปทั้งคืนก็คงได้มั้งเนี่ยดูแล้ว ใช่ไหม <laughs> ถ้าจะขนาดนี้ผมว่าปิดทางซ้ายทั้งคืนเลยก็ได้มั้ง เปิดผมกลัวมันจะไม่พอพลังงานแต่ตี 3:50ก็โอเคนะ ผมก็ว่าแหละว่าน่าจะปิดทางซ้ายทั้งคืนก็น่าจะพอไหวอยู่ พลังงานมันค่อนข้างเยอะอยู่แซนมาปิดเอาไว้คาร่าก็มาปิดหมดฟัก นิ่งไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดกล้องประหยัดไฟโอเคเปิดโอ้ชิต เปิดปุ๊บแซนกับแอดเลียวมาอย่างไวเลยนะ อันไดก็มาอยู่ เปิดนี่ก่อน โอเคมันไปแล้วโอเค ดูคาร่า โอ้ เมื่อกี้โอ้ยเมื่อกี้ปิด2ประตูไม่ไหวหลังๆทางขวามันเริ่มจะมาบ่อยแทน เวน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  โอเค วันนี้โอเค วู้ ยังจะมาต่อ <laughs> คือรับมือไม่หยุดไม่หย่อนครับผมเนี่ย คืน6นี่แบบมันมากแต่ก็โอเคได้อยู่อย่าคิดว่าผมจะยอมแพ้ เฮ้ย แซนมาตอนไหนอ่ะเฮ้ยไม่ยินเสียงเลยเมื่อกี้อ๋อเสียดายผมว่าผมมาดีแล้วนะ มันกดดันมากท่านแม่เอ้ย ผมว่าผมมาดีนะ ผมยังพลาดได้อีกอะ เวรกรรม โอเคมา คือแบบมันยากมากท่านถ้าผมหลุดทีนี้เมื่อกี้แซนหลุดไปได้ยังไงไม่รู้มันมีเสียงอยู่ผมไม่ทันฟังแน่เลย มาไวไปไวมากแซน เมื่อกี้มาดีเลยเนี่ย ถ้าเกิดไม่โดนหลอนี่พลังงานน่าจะพออยู่นะทำเล่นไป พาไปรัดมาปิด พวกมาตรงประตูเนี่ยผมไม่รู้ว่าต้องปิดไว้นานแค่ไหน ปิดไว้นานเดี๋ยวมันก็จะแบบว่าเปลืองไฟนี่เสียงเดินเดินนี่คือเปิดได้เลยใช่ไหม ดูคาร่าไม่มาปิด คาร่าจริงๆค่อนข้างจะนานนะกว่ามันจะมาเปิดประตู พอมันเปิดประตูกว่ามันจะมาก็ค่อนข้างจะนานเดี๋ยว อันได้มาต่อ ตึงเปิด มีเสียงน้ำแม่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 ด้วยน้ำใครวะ ใครมาทำน้ำแตกแถวนี้โอ้ชิต มากันรัวมาก โอเคไปหมดแล้วเปิดนี่ โอเค ได้อยู่ เปลี่ยนพลังงาน อันใดมาเปิดไอปิด ต้องมีสมาธิผมนะผมจะพลาดไม่ได้ ยาว ฟักเมื่อกี้เผลอเปิดไฟรัวเมื่อกี้หล่น <laughs> โอ้ เปิด แอดเลี้ยวนานวาต้องมาหูเกือบไปไปละ ช้ากว่านี้โดนไปแล้ว มาแล้วปิด เปิดโอเคไปแล้ว คาร่าจะมา คาร่ามาแล้ว เปิดโอเค เมตาตอนนี้ทำให้ผมหล่นเนี่ยแหละ <laughs> แม่ง มันชอบโผล่มาขัดจังหวะจะรีบดูคาร่าแม่งมากันก่อนต้องระวัง ตื้อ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  และคาร่าก็มาด้วยผมเนี่ย มาอย่างรัว แซนมาปิด มาไปรัดก็มาเชียด ปิดสองด้านในทีนี้ โอเคไปแล้วไปแล้ว แซนก็ไปแล้วเปิดโอเค โอ้เชียวคาร่ามาเยอะเป็ด <laughs> คือคาร่าจะมารัวแทบทั้งคืนผมเนี่ย เดี๋ยวผมบอกไปถ้าปิดทางซ้ายได้ตลอดคืนก็คงจะง่ายอยู่ดีโอ้เชียด พาไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงถ้าได้ยินเสียงมันปุ๊บปุ๊บไปก็คือแปลว่ามันไปแล้ว คาร่ายังอยู่โอ้คาร่าไปแล้วแซนก็มาพร้อมกันเมื่อกี้ได้ยินเสียงโอ้ โคตรรัวผมนะ แซนไปแล้วเปิด เปิดโอเค คาร่า ไปรัดมาโอ้เชิด double kill โอเค ไปหมดแล้ว แซนมา <laughs> โอ้ เขียวเอ้ย หมามันมานานในประเด็น เปลี่ยนจากตรงนี้มาทางนี้อันไดมาแล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้มันมาอย่าง โอเคไม่มา ผมนึกว่ามันจะมารัวๆบางทีฟังไม่ทันได้ยินเสียงได้ยินเสียงตัวอื่นมันกลบไงเสียงแซนมาบางทีไม่ได้ยิน ผมจะพลาดถ้าเกิดว่าเสียงแซนมาเพราะว่าเสียงอื่นไม่ได้ยินว่ามันมาหรือยัง ไม่นึกว่ามันจะเป็นอุรุอุรุแบบทุ้มๆระวัง นั่นมาแล้ว ป้างเปิด โอ้เชิด สายยังอยู่ปิดไว้ก่อน ไปแล้วเปิดโอเค พาไปแล้วแต่อันไดมาคาร่าก็มา เมื่อกี้มาใช่ไหมเมื่อกี้เสียงตืดๆอะ ไม่แน่ใจน่าเป็นเสียงแซนมาอยู่ ใช่จริงด้วยมันยังอยู่นั่นเรียบร้อย เดี๋ยวคาร่า เดี๋ยวคาร่ามายังอุ้ยเสียวจนต้องปิดโอ้ชิตโอเค โอ้ลิชิต เปิดดูคาร่ามันยังอยู่ มันไปแล้ว โอ้ โห 47% ตี 3ขบอน แล้วงานจะพอบอกว่า พออาจจะเผลอใช้เปลืองไปก็ได้ โอ้ย อ้าว shit โอ้ shit ไปแล้วโอเค โอ้ แม่งเอ้ย แอร์เลี้ยวไปยังวะ รอคาร่ามาก่อนค่อยเปิดประตูนู้น โอเคปิดนี่เปิดนี่ 38% 44สวย ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยอันใดมา อย่าลนอย่าลนอย่าลน แซนมากำลังงานรัว เจอแล้วได้ยิน โอเคไปแล้วสวย รอได้ยินเสียงแซนแล้วค่อยเปิดด้านขวา โอ้เชิด งั้นเปิดนี่เลยโอเค พอแล้วไปแล้วอย่างไวเปิดได้เอ้ยยังอยู่เมื่อกี้ยินเสียงคนเดินในเวนแม่งเดินหลอกตูโอ้เชิด มากันบาเลยทีนี้ โอ้ โอ้ เปิดโอเค โอเค โอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้วหลังๆพลังงานเสียเปลืองมากเป็นงานกระลัวผมต้องปิด2ที บ่อยเกินพลังงานจะไม่พอ ผมต้องพยายามเปิดประตูให้ได้ ทุกโอกาสต้องเปิดให้ได้ แต่ไม่มาใช่ไหมโอเค แอเรียลจะมา คาร่าไปแล้วเปิดนิดนึงโอเค โอ้ชิตแอดเรียวมา ฮ่า ฮ่าไม่ตีห้าอีกวะ come on man มันมาเยอะเนี่ยเป็นแอดเรียวไปยังโอเค ตีห้าแล้ว โอ้โอ้ น่าจะได้หรอกแม่ โอเคไปนุชเปิด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คาร่าไปยังโอเคไปแล้วเปิด โอ้ยพารามาต่อ โอ้ เฮ้ยแซนมาตอนไหนอะนั่งฟังอยู่ไม่ได้ยินโอ้ยตีห้าแล้วเองโอ้ยเสียดาย โอ้ยเสียดายนิดเดียวเอง มันมาตอนไหนวะผมว่าผมเกรงแล้วเนี่ยยังไม่ได้ยินอีกเหรอ เอางี้รอบนี้เดี๋ยวผมเอาชนะแล้วผมตัดมาเลยตีห้าแล้วผมนะเหลือพลังงาน 20% น่าทำได้ดีอยู่มั้ง แซนมันชอบมาตอนตีห้า เสียวปิดไว้กัน แซนมันไม่มาใช่ไหมโอเค ผมเสียวแซนจะโดนเล่นเดี๋ยวแซนเล่นอีกรอบเสียวเสียว ตอนนี้ปิด ประตูด้านซ้ายตลอดเวลาเลยน่าจะได้แล้วมั้งผมว่า แม่งมาว่ะชิบหายแล้ว เดี๋ยวรอเปิดด้านซ้าย ยายแอเรียมันก็มา พลังงานจะหมดก่อนไหมเนี่ย เปลี่ยนใจปิดด้านขวาแทนก็ได้วะด้านซ้ายยังพอรับมือไหว ไม่แม่งมาแล้วปัก <laughs> สับเปลี่ยนไปเรื่อย ถ้าคาร่ามาก็ต้องปิดแล้ววะ ขอบอกว่า คัมอนยังไม่หมดเวลาวะ เสียวแซมันชอบมาแบบผมไม่ได้ยิน มาบอกวะ พลังงานจะพอป่ะเนี่ย โอเค ตีห้าเหลือพลังงาน 5% ชนะครับผมนะแล้วผมก็พิชิตคืนที่ 6 ของเกม Five Nights at Undertale สำเร็จแล้วผมนะ มีเด็กหายไป 4 คนโอเค มีเด็กอายุประมาณ 6-8 ขวบ ถูกแจ้งมาว่าสูญหาย ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นอยู่รอบๆตึกสเกลโบรพิซซ่าซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุ การสืบสวนคนดำเนินต่อไปแล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าอะไรก็จะบอก แต่ไม่น่าจะเจอแล้วล่ะอู้ตกใจหาย มี Custom Night อีกเหรอ Five Nights Freddy's in the Underground ได้2ดาวแล้วครับผมนะ แต่ว่ามันยังมี Custom Night อีก Custom Night คืออะไร อ๋อ เลือกได้ผมนะ คาร่าเท่าไหร่ ปาเปรัสเท่าไหร่ แซนเท่าไหร่ อันไดแล้วก็แอดเลียวครับผมนะ Create your night เลือกได้เลยว่าจะเอาเลเวลอะไรบ้าง หรือว่าจะเล่นเป็นด่านๆก็ได้ผมนะ20 20อะไรแบบนี้ใช่ไหม เอาแบบเต็มหมดอะไรงี้ Legend in the Delta Rune Disbelief Stay Determination มีเต็มใช่ไหมอันนี้ไง Stay Determinate ครับผมนะ ถ้าเล่นด่านนี้คือทุกอันเต็ม 20 หมด แต่ไว้โอกาสหน้าละกัน หรือว่าถ้าเกิดทุกท่านอยากให้ผมเล่น Custom Night ต่อกดไลค์กันเยอะกันครับผมนะ แต่ครั้งนี้ควรจบแล้วกับโปรเจกต์ Five Nights Underground Five Nights at Undertale จบสักทีผมนะ ผมผ่าน 6 คืน ได้ 2 ดาวครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นการใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมใครอยากดู ผมเล่นเกม fangame อะไรพวกนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะ ถ้าเกิดใครมี fangame น่าสนใจก็ทิ้งไว้คอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อน goodbye good night.